ครับอีกธุรกิจหนึ่งที่ต้องบอกว่าช่วงนี้เริ่มเห็นการเปิดตัวโครงการใหม่มากขึ้นเรื่อยๆก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้มีข่าวจากทางวิลล่าคุณาลัยที่ก็บอกว่าเขาก็คาดหวังว่าด้วยบรรยากาศโดยรวมแบบนี้จะทำให้ตัววิลล่าคุณาลัยสามารถที่จะมีผลประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดขายในปีนี้ทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่ได้นะครับวิลล่าคุณาลัยเป็นเป็นคนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ย่านแถวแถวบางบัวทองโซนนั้นใครอยู่แถวนั้นน่าจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับคุณประวีรัตน์เทวะอักษรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของวิลล่าคุณาลัยย้ำถึงเป้าหมายธุรกิจในปีนี้ว่ายังต้องการที่จะทำตัวเลขเป็นสถิติสูงสุดใหม่เป็นนิวไฮต่อไปครับ บริษัทตั้งเป้าหมายรายได้อัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ จากปีก่อนแล้วก็ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับเติบโตจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท คุณปวีรัตน์บอกว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวผลกำไรของวิลล่าคุณาลัยอย่างชัดเจนครับหลังจากที่ได้ลงทุนมาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา โดยณปัจจุบันนี้ทางบริษัทมีมูลค่ายอดขายรอโอนหรือว่า backlog ในมือประมาณ สี่ร้อยสามสิบจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทครับแล้วก็ทยอยรับรู้รายได้ทั้งหมดภายในปีนี้ ปัจจุบันวิลล่าคุณาลัยมีโครงการที่อยู่ระหว่างการขายและก็พัฒนาในโซนบางบัวทองทั้งหมด ห้า โครงการด้วยกันครับมูลค่าโครงการรวม สามพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งมีโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วบางส่วนด้วยยังมีสินค้าเหลือขายพร้อมรับรู้รายได้อีกประมาณ หกร้อยสิบห้า ยูนิตครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทและปัจจุบันนี้ก็ยังมีที่ดินในมืออยู่ในโซนที่ว่านี้อีกประมาณ หกสิบ ไร่ถ้านำมาพัฒนาโครงการก็น่าจะมีมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทและรองรับการเติบโตในอนาคตได้อีก ห้าถึงเจ็ด ปีข้างหน้าเลยทีเดียวครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวโครงการคุณาลัยพาโก้ มูลค่าโครงการประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทเป็นโครงการบ้านสไตล์โมเดิร์นอิตาเลียนแห่งแรกในโซนบางบัวทองด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเป็นบ้านราคาสูงสุดของโครงการคุณาลัยที่ตั้งอยู่ในทำเลบางบัวทองซึ่งมีศักยภาพสูงมีการแข่งขันกันทุกระดับสินค้านะครับผู้บริโภคก็มีโอกาสจะได้เลือกตามสไตล์ของตัวเองและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้คนก็มองหาบ้านแนวราบมากขึ้นทำเลโซนบางบัวทองยังถือว่าโดดเด่นทั้งในแง่ของราคาที่ไม่แพงเกินไปด้วยโดยที่ราคาหุ้นของวิลล่าคุณาลัยล่าสุดคือ สองบาทห้าสิบหก สตางค์ย่อลงมา สี่ สตางค์หรือร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ